สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว วันนี้ก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเลยเนาะซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะนำรถสวยๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เทานะคะ ตอนนี้นะคะใครที่กำลังมองหานะคะ เป็นกระบะตัว Prerunner สี่ประตูขับสี่นะคะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เอามาให้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Revo นะคะสอง เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด เป็นขับสี่นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆ แล้วก็ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ ก็ใครที่กำลังมองหานะคะ รถกระบะ ราคาดีๆ สวยๆ สภาพดีๆนะคะ วันนี้ก็เอามาให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆนะคะที่ สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท ค้าขายพนักงานธุรกิจส่วนตัวข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็สามารถออกได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเป็นตัว ไรเดอร์นะคะที่เปิดเพิ่มเข้ามานะคะ ถามว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ออกรถต้องเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เงินเดือนต้องเป็นสองเท่าของค่างวดนั่นเองนะคะ แล้วก็ในกรณีฟรีดาวน์ลูกค้าจะไม่อาจจะต้องไม่มีเครดิตติดค้าง ไม่มีเครดิตติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะ ไม่ติดคืนรถนะคะ เข้าเงื่อนไขก็สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมๆกับพลอยใสเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้สวยๆเลยลูกค้า แล้วก็จะได้เป็นไฟ multi-reflector มาด้วยนะคะ ด้านบนจะมีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟหลอดไส้อยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ ในส่วนของหลอดไฟโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว ต่อมาที่กระจังหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสี ดำแล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ สวยๆตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ด้านล่างคันนี้ตกแต่งไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะมีขอบตัดด้วยโครเมียมด้วยนะคะ ก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นเดียวกัน ป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่สเสือ สามเก้าสี่ศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ ป้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ รถยังไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันช้าๆชัดๆเลยนะคะ ในส่วนของโฉมนี้นะคะ ในส่วนของตัวกระบะตัวฝาฝากระโปรงนะคะ เขาจะตัดด้วย สีดำแบบนี้เลยสีดำเงานะคะ ในส่วนของตัวปลายฝากระโปรงนะคะ กระโปรงก็ไม่มีรอยงาไม่มีรอยขีดข่วนรอยแตกงาเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ชุดกันชนด้านข้างแนบสนิทนะคะ ลูกค้าไม่เคยมีการประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมานะคะ ต่อมาด้านข้างเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อตัวยางกันบ้างนะคะคันนี้นะคะได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กอลอยเดิมๆของแท้ตรงรุ่นจากศูนย์จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะให้ดูภายในซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าสะอาดใหม่มากๆเลยนะคะ นี่ขนาดรถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ยังสวยยังดีขนาดนี้ ในส่วนของโช้คอัพเดิมๆนะคะ แล้วก็ปีกนกต่างๆนะคะก็อยู่เหมือนเดิม ต่อมาด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีตัวบันไดข้างมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินต่อเติมเพิ่มเติมใดๆเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยจิ้มหรือรอยจูบมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านข้างก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ไฮลักซ์ นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ด้านบนจะเป็นโครเมียม ด้านล่างฐานเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้ในส่วนของตัวกระจกเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวประตูนะคะ ในส่วนของตัวกระจกตัวรถก็เป็นกระจกเดิมๆไม่มีเปลี่ยนหรือแตกร้าวมานะคะ ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะ ด้านข้างจะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเจ้ารีโวคันนี้ มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ liner สะอาดใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะพลอยสายบอกแล้วว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาเหยียบ เพชรยนต์ได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ลูกค้ามารีวิวกันให้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวเอ่อสี่คูณสี่จะเขียนว่าสี่คูณสี่เพราะว่าเป็นตัวขับสี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของคานด้านหลังนะคะ อ่ะ ลูกค้าที่ดูรถเป็นนะคะ มองแวบเดียวก็จะรู้เลยนะคะ ว่ารถไม่เคยทำมาหรือยำมาแน่นอนนะคะ อันนี้คือในส่วนของด้านหลังเนาะ มาต่อกันที่ด้านท้ายกันเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยที่เป็นไฟหลอดไส้ ในส่วนของตัวโคมไฟของเขาก็จะออกมาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ต่อมาในที่เปิดฝาท้ายก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็จะมีตัวกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนตรงนี้เลย ถัดมาก็จะเป็นตัวชื่อรุ่นไฮลักซ์ตัว G นั่นเองนะคะ แล้วก็คำว่า Revo ด้านหลังคันนี้นะคะ มีบันไดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดหลังมีมาให้ เดี๋ยวพลอยใสจะให้ดูในส่วนของใต้ท้องรถนิดนึงนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นสายพรานหรืออะไหล่ต่างๆนะคะ อะไหล่ยางอะไหล่สำรองก็มีมาให้ชุดแม่แรงมีมาให้ครบคันนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลย คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเปิดมาดูภายในกันเลย อ่า ภายในนะคะ คันนี้ออกแบบมาเป็นสีดำนะคะ สีดำ ในส่วนของตัวเบาะที่หน้าอ่าเบาะพับแขนนะคะ ก็จะเป็นตัวเบาะอ่าที่พักแขนก็จะเป็นตัวเบาะหนังนั่นเองนะคะ เป็นสีดำมาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีที่ปรับกระจกข้างซ้ายขวาแบบอัตโนมัติเลยนะคะ สามารถปรับได้ตรงนี้เลย ในส่วนของด้านในนะคะ ก็ที่เปิดประตูก็จะเป็นโครเมียม คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยสำหรับคันนี้ลูกค้าดูกันเอาเองชัดๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็ปรับได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อนหน้าถอยหลังอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะขึ้นไปสตาร์ทให้ดูก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นเลขไมล์ตามจริงนะคะ ไม่ใช่ ชงรถตัวเองหรืออย่างใดนะคะ เลขไมล์เป็นตามจริงเลย อ่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่า แล้วก็จะมีโหมดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงเปิดเสียงหรือรับสายโทรศัพท์นะคะ ต่างๆก็มีมาให้หมดเลย อ่า อ่าสมมุติเพิ่มเสียงนะคะ ก็สามารถเพิ่มเสียงได้เลยอ่าลดเสียงประมาณนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรนั่นเองนะคะ หน้าปัดตัวใหญ่ชัดเจนเลยนะคะสำหรับคันนี้เบาะหนังนะคะ หุ้มอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยอ่าไม่ใช่เบาะโอเคคอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะ เรามาดูคอนโซลตรงกลางกันเลยนะคะ จะมีตัวแอร์และเวลาแล้วก็ดวงไฟพามาก็จะอยู่ด้านอ่าตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหม ลงมานะคะอีกนิดนึงนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอชุดเครื่องเสียงขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เป็นของเดิมของแท้ตรงรุ่นเลย และที่สำคัญที่สำคัญนะคะ เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือกด ตั้งค่ารองรับบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ หรือ Google Map นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Air Auto เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ Air ในส่วนนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ คล้ายๆกับ Fortuner นะคะ ลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระหรือที่วางแก้วน้ำนั่นเอง เวลาเราเอาอะไรมาทานบนรถนะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวปุ่มสัญลักษณ์ Eco Mode Power Mode มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของด้านข้างก็จะมีที่เก็บสัมภาระและเบรกมือนะคะ อ่ะในเบาะด้านข้างคนขับนะคะ ก็ใหม่ๆสะอาดๆเลยลูกค้าขาไม่มีเบาะไม่มีช้ำจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ ตัวด้านบนนะคะ ก็จะมีตัวดวงไฟนะคะ ที่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับอันนี้ อ่า ประมาณนี้แล้วก็จะมีที่เก็บแว่นมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะแพลนไปดูข้างหลังให้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ กว้างมากๆนะคะลลูกค้าใหม่สะอาดเบาะหนังเช่นกัน ไม่มียับไม่มีเยินเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ก็กว้างขวางนั่งสบาย ในส่วนของด้านบนก็จะมีตัวด้ามจับแล้วก็ ที่เกี่ยวอเนกประสงค์เดี๋ยวพลอยใสจะลงไปข้างล่างเดี๋ยวจะไปเปิดด้านหลังให้ดูกันชัดๆนะคะ โอเค มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีตัวแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับความเย็นได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ไม่ต้องง้อด้านหน้าเลย แล้วก็จะมีที่เกี่ยวของสัมภาระนะคะ มาให้ด้วยนะคะ ไม่ใช้ก็ปิดไปแค่นี้ แล้วก็เพิ่มเติมมาในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่สำหรับวางแก้วน้ำหรือที่พักแขนนั่นเองนะคะ เวลาเราไม่ใช้เราก็แค่เก็บขึ้นไปแบบนี้เลย อ่า ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของภายในของเจ้า Revo คันนี้นะคะ บอกเลยใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบโทรติดต่อเข้ามาหาพลอยใสเลยนะคะ เพราะว่ารถมาไวไปไวมากๆนะคะ มาไวเคลมไวนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจรีบโทรมาหาพลอยใสที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ โทรเข้ามาหาโทรเข้ามาปรึกษานัดมาเจอเจอกับพลอยใสได้นะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ